ทีนี้กลับมาถามน้องอีฟ ที่ผ่านมาเนี่ยพอได้ได้ได้สัมผัสกับธุรกิจขายตรงแล้วก็คงเจอปัญหาอย่างที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
สุดท้ายก็ มีคำตอบให้กับตัวเองน่ารักน่ารักบอกเราคงไม่เหมาะกับงานนี้
ประมาณนั้น <chuckles> คงไม่เหมาะอะค่ะ
งานนี้ไม่เหมาะกับเรา
อืม
หรือเราไม่เหมาะกับงานนี้
และ ก็ประมาณสองข้อนี่แหละ
<chuckles>
มันมันก็เหมือนกับมีแฟนคนนึงแล้วก็คบกันไปแล้วก็ต่างคนต่างหวาดระแวงกันไปเออสักพักแรกๆมันก็ดี
เออ เออ
เออ before มันดีพอ after หลังจากเป็นแฟนกันมันก็ห่างหายกันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันก็มีคำพูดไงเราเข้ากันไม่ได้
เราเข้ากันไม่ได้จริง
เคยไหม
ๆ มันก็มีส่วนที่เข้ากันได้อยู่
เออ
ประมาณนั้นแหละ
ก็พอพอถึงจุดจุดหนึ่งผมว่าทุกคนก็จะพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง ในในทุกๆเรื่องมันไม่ใช่แค่ขายตรงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำตอบ ไปเรื่อยๆทีนี้พอ ทางที่ดีที่สุดผมว่าไม่เคยเจอใครโทษตัวเอง
เอ่อ โดยธรรมชาติมนุษย์จะเข้า เข้าข้างตัวเองอยู่แล้วนะฮะเข้าข้างทุกคนจะ
อืม
เขาเรียกว่า อ่า หาข้ออ้างให้กับตัวเอง
อืม
นะครับ คือแล้วก็คนอื่นจะไม่ดีแต่คนอื่นตัวเองจะดีนะ คือจะมีข้ออ้างข้อแก้ตัวหรือบทสรุปให้กับตัวเอง หาคำตอบ
อืม
คือพยายามให้กำลังใจตัวเอง
ใช่
จะไม่ยอมรับความจริง
อืม
นะครับ
ใช่ไหม เหมือนเวลาเราถูกแฟนทิ้ง
ธรรมชาติมนุษย์เป็นอย่างนี้
เวลาเราไปบอกเพื่อนเราก็บอกว่าเราทิ้งแฟน
อืม ก็ไม่นะคะ ก็บอกความจริง <chuckles>
อ๋อ แสดงว่าเป็นคนกล้ารับความจริง
<laughs> แสดงว่ายอมรับความจริง
อ่ะทีนี้กลับมาที่พอพอเลิกทำขายตรงมา แล้วก็หาคำตอบประมาณที่บอกว่าเอองานนี้คงไม่เหมาะกับเราหรือเราคงไม่เหมาะกับงานนี้ประมาณนี้
อืม ประมาณว่าเราคงทำไม่ได้ อะไรอย่างงี้ด้วยอะ
อืม
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ ถามจริงทุกวันนี้ยังชอบขายตรงอยู่ไหม
ชอบไหม ก็ ชอบ เพราะว่ามัน มัน มันมีแนวทาง มันมีความเป็นไปได้อะค่ะ จากที่ศึกษาหลาย ๆ ตัวแล้วนะคะ
อืม
ก็มัน มัน มันทำได้จริงอะ
เดี๋ยวนะฟังดีๆนะศึกษาหลายๆตัวแล้ว
แต่
ศึกษาแล้วก็ทำ
หลาย ๆตัว
ลองทำลองศึกษา
ไม่มีมีคำว่าหลายตัวด้วย
ใช่ใช่
ใช่ เพราะว่าแบบว่า
ประมาณประมาณ
อันเนี้ยเราก็ทำไม่ได้ แล้วก็มีเพื่อนมาเสนออีกอีกตัวหนึ่ง
อืม
อุ๊ย บริษัทนี้เจ๋งมาก
อืม
ก็ทำอีก
อืม
บริษัทนี้เจ๋งมากก็ทำ ทำหลายตัวเลย
สามละ
ประ
ประมาณ
ประมาณนะไม่ต่ำกว่า สาม อะค่ะ แล้วก็มีคนมาชวนทำอีก อะไรเงี้ย แต่แบบคิดว่าตัวเองแบบ เฮ้ย คงไม่เหมาะ อะไรเงี้ย แต่ แต่แบบพอไปฟังทุกอันนะ แบบตอนฟังเราจะแบบ
มันมีไฟ
มี power มาก คือแบบ เฮ้ย เราทำ เราต้องได้แน่เลย เราต้องแบบอย่างงู้นอย่างงี้
อืม
อย่างเงี้ย
อ่าทีนี้
ค่ะ
พี่พี่จะถามอีฟอย่างนี้ แล้วถ้าในที่เราคุยกันเนี่ยธุรกิจของบริษัทพี่ก็เป็นขายตรง
ค่ะ
ถ้ามีการ training ดีๆมีโค้ชดีๆมีระบบดีๆสนใจอีกสักตั้งไหม
ก็ <chuckles> ต้องคิดดูก่อน <chuckles>
นะ เป็นคำถามยอดฮิตพอถามเสร็จปั๊บพอจะปิดการขายมันจะมีคำนี้ครับคุณผู้ชม
ถ้า จริงๆ
เจอทุกคน
ใช่
จริง
ขอคิดดูก่อน
จริงจริงจริงๆแล้วเนี่ย ขายตรงมันดีตรงที่ว่ามันความเสี่ยงมันน้อย นะแต่มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าเราต้องรู้จักกระบวนการของมันจริงๆนะครับนะ ขายตรงมันก็จะมีเรื่องการขายเรื่องการสปอนเซอร์หรือการขยายทีมงานนะฮะเรื่องการบริหารทีมงานพวกนี้นะครับ ในในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยที่เขาทำขายตรงมาก่อนเรานะครับไม่ไม่อยากจะอ้างว่าประเทศไหนนะฮะ ก็มีถือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกๆปีจะมีเศรษฐี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเศรษฐีใหม่นะครับเกิดขึ้นในประเทศเขาเนื่องจากระบบเครือข่ายหรือขายตรงคนมาทำขายตรงก็คือเหมือนที่ผมบอกคือ เอ่อคือคนที่ไม่มีทุน หรือไม่อยากลงทุนไม่อยากเสี่ยงนะครับนะ อ่าแล้วก็อีกอย่างคือคือว่ามันไม่เป็นภาระต่อเนื่อง ถ้าประสบความสำเร็จหมายว่าเรามีองค์กรมีเครือข่ายแล้วเนี่ยเราอาจจะลอยตัวหรือเกษียณ ไม่ทำงานไม่ต้องรับผิดชอบแต่ว่ารายได้มันยังเข้ามาสู่ระบบการเงินของเราอยู่เงินที่เข้ามาทั้งหมดคือกำไรนะซึ่งซึ่งจะต่างจากหลายๆกิจการอ่าเราเราได้เงินมาแต่ว่ามันมันยังไม่ใช่กำไรทั้งหมด มันจะต้องเอาไปลงทุนต่อนะครับอ่ากว่าจะออกมาเป็นกำไรหรือมากินที่เขาเรียกกันเหมือนเหมือนที่เขาพูดว่าถ้าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเราทำตามรูปแบบของเขาจริงๆตามกระบวนการจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถประสบความสำเร็จได้ภายในระยะเวลา
อืม
สองถึงสาม ปีนะครับนี่นี่คือข้อดีของขายตรงนะฮะพอพอสำเร็จแล้วสำเร็จเลยเราไม่ต้องมาแบกรับหรือเราไม่ต้องมารับผิดชอบต่อหลายรุ่นนะมีรายได้มีอิสระคำว่าอิสระทางเวลาก็คือว่าเราไม่ต้องมารับผิดชอบเราไม่ต้องมาเฝ้าเราไม่ต้องมาอะไร
ครับแล้วก็นี่แหละครับเป็นวิธีการในเรื่องของการทำงานในระบบขายตรง แล้วก็มีแนวคิดมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าในการทำงานผมว่าทุกงานมันก็จะมีงานที่ ต้องลองทำนะครับหมอใช่ไหมทำถูกทำผิดลองทำไปก่อนแต่ถ้าคนที่เข้าใจและก็ศึกษามา ก็จะได้เปรียบหน่อย เหมือนน้องอีฟเนี่ยน้องอีฟผมว่าที่ส่วนหนึ่งที่น้องอีฟกล้าที่จะมาบริหาร ยี่สิบกว่าล้าน ก็เพราะว่าตัวเองก็เรียน บริหารธุรกิจมาแล้วก็มาจบ เอ็ม บี เอ อย่างน้อยเนี่ยเราเรารู้หลักการเรารู้ทฤษฎีเรารู้กลไกของมันว่า เราทำอย่างไรที่จะทำให้มัน อย่างน้อยที่สุดนะครับก็ก็ไม่มีโอกาสที่จะล่มสลายด้วยมือเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ที่เราคิดว่าพอเรา control มันได้หรือเราควบคุมมันได้เราก็จะเห็นผลของมันแล้วเวลาเรามองผลออกเราก็จะเห็นเลยว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นมันสามารถมองจินตภาพที่เกิดขึ้นได้ว่า สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราทำแบบนี้มันจะเกิดอะไร นะอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องในเราก็จะวนไปที่เรื่องของ thinking เรื่องของความคิด คิดอย่างนี้ผลมันจะเป็นยังไง คิดแบบนี้ผลมันจะออกเป็นอย่างไรอย่างเมื่อกี้ที่พี่ถามอีฟบอกว่า ทำไมทำไมอีฟเลิกทางขายตรงเขาบอกถ้าที่อีฟบอกว่าอีฟยังชอบธุรกิจลักษณะของขายตรงอยู่ แล้วมองว่าทุกครั้งที่ฟังแล้วหัวใจมันพองโตแล้วมีความเป็นไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอชวนทำเนี่ยอีฟบอกว่าขอคิดดูก่อน
ใช่ เพราะว่าอีฟคิดว่าถ้าเกิดจะทำอะไรก็ต้องทำเต็มที่ไปเลยแต่แต่วันเนี้ยอีฟเต็มที่กับตรงนี้อะค่ะ
อืม อืม
ถ้าถ้าไปทำขายตรงมันก็ต้องเต็มที่ต้องศึกษาต้องต้องต้องคิดงานอะอีฟว่าแบบ มันก็มันก็จะไม่เต็มที่อะค่ะ
ไม่ใช่ละพี่กำลังจะบอกส่วนหนึ่งอันนี้ไอเดียพี่
ค่ะ
พี่เรามองว่าบางทีมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียว
อืม
นะครับมองกลับไปดูว่าผู้สำเร็จบางครั้งเนี่ยเขาเขาเปรียบตัวเองนะครับเหมือนความสำเร็จเนี่ยเหมือนพลุถ้าคุณดังปั้งเดียวแล้วมันหายไปคุณก็จะเป็นแค่พลุนัดเดียว
อืม
และพลุมันจะไม่สวยอีฟ
อืม
พลุที่สวยเนี่ยไปดูเลยครับงานวันเฉลิมงานอะไรต่างๆที่เขาประกวดการยิงพลุมันจะยิงหลายๆนัดถูกไหมเพราะฉะนั้นการการที่มนุษย์เราหนึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้บางทีการ concentrate เป็นเรื่องดีแต่บางครั้งชีวิตเรามันไม่ได้เกิดมาเพื่อเอ่อผมว่าความสามารถอย่างอีฟไม่ไม่ใช่แค่มานั่งทำตรงนี้แล้ว
อืม
คืนทุนแล้วการที่หาเงินคืนทุนยี่สิบล้านมันสามารถหาช่องทางการหาเงินแต่ทำอย่างไรก็ตามที่มันไม่เดือดร้อนกับธุรกิจหลักถ้าถ้าเป็นพี่พี่จะมองอย่างนี้ก่อน
อืม
เราทำยังไงให้อีฟเนี่ยมีรายได้กระเป๋าที่สองถึงแม้ว่าสมมุตินะ
ค่ะ
income กับจากกระเป๋าที่สองที่อีฟไม่ได้ invest เลยมันเข้ามาแค่ห้าบาทมันคือ profit ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ใช่อืม
เราเราอย่าไปมองผลเลิศ
ค่ะ
ที่ที่อีฟตอบพี่เนี่ยแสดงว่าอีฟกำลังเล็งผลเลิศเลยว่าถ้าฉันมาทำ direct sale หรือฉันทำขายตรงฉันต้องขึ้นตำแหน่งสูงสุดฉันต้องประสบความสำเร็จถูกไม่ถูก
ก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นค่ะ <chuckles>
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกต้องต้องเต็มที่กับมัน
ใช่แต่ว่าต้องเต็มที่อะคือทำอะไรเหมือนเหมือนก็ต้องแบบได้
อ่า คิดผิดละ
<chuckles>
เพราะขนาดทำบ้านวรฉัตรอีฟยังรอ
ค่ะ
break even หกปีเลย
ค่ะ
ทำขายตรงรอความสำเร็จสักสิบปีก็ไม่สายนะ
อืม
จริงๆจริงๆขายตรงเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เราเราต้องมองขายตรงกับธุรกิจที่อีฟทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันก่อนถ้าถ้าอีฟมองคนละเรื่องยุ่งเลย
อืม
ถูกไหมแอบเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอีฟมีตรงนี้ทำอยู่แล้วอีฟมี income อีฟมีรายได้มาหล่อเลี้ยงอีฟไม่ต้องรีบเสียมเร็จก็ได้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นสมมติสิบปีมีรายได้ income จากธุรกิจ direct sale เดือนละแสนเอาไหม
เอา
อ้าวทำไมไม่ขอคิดดูก่อนเห็นไหมหมอใช่ไหม
ใช่นะ
ก็ผมผมงงเขานะเพราะเขาทำลงทุนยี่สิบล้านเขาลงทุนยี่สิบล้าน
เออ
รอผลคืนทุนหกปีเขารอได้
จริงครับ
แต่พอทำขายตรงเขาจะเอาเร็ว
จริงๆจริงๆธุรกิจอย่างเงี้ยเราสามารถบริหารจัดการได้นะฮะคือเราสามารถที่จะบริหารให้คนอื่นมาทำให้ได้นะการทำขายตรงมันก็ทำร่วมกันได้ถ้าถ้าเราทำขายตรงด้วยแล้วมีกิจการนี้ด้วยมันจะมีคนเข้ามาหาเราเยอะนะถ้าเราไปทำขายตรงอย่างเดียวบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเราต้องวิ่งออกหาเขาถ้าอย่างนี้คนวิ่งเข้ามาแล้วนะเราก็ทำแบบอาจจะออกแบบอะออกแบบว่าเราทำธุรกิจอะเพราะเพราะขายตรงเป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ยครับนะเราจะทำยังไงเราจะเนี่ยรายได้
อืม ถ้าถ้าถ้าผมเป็นอีฟผมจะทำไงรู้ป่ะ
ผมผมง่ายอย่างนี้
หมอหมอไทยหมอหมอใช่ไหมผมง่ายมากเลย
ถ้าอยู่อย่างนี้ง่าย คนวิ่งเข้ามาหา
สบายครับเพราะผมผมจะขายยาสีฟันบริษัทผม
ใช่ไหม เออครับ
อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็วางบนห้อง
อ่า
เอ่อถ้าใครสนใจยาสีฟันชบาไพนะ
อ่า
เท่านี้บาท
อ่า
แล้วก็เอาบีวีมาแจง
อ่า
เขาหยิบก็คือเราคิดตังค์ตอนเช็คเอาเห็นไหมงานงานงานก็เลยสบู่มี
อืม
อ่า gift set เรามีวางอ่าเราอาจจะมีบริการเผอิญอีฟยังไม่รู้สินค้าของทางบริษัทเราอ่าที่บริษัทจะมี
อืม
shower
มีเยอะมีเยอะ
ที่ที่อาบน้ำออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
อืม
นะครับถ้าคุณต้องการลาเวนเดอร์เนี่ยห้องนี้ up ราคาขึ้นไปอีก
ใช่
เท่านี้บาทห้องน้ำทั้งเอาว่าแต่ห้องน้ำเลยครับห้องนอนทั้งห้องจะไปกลิ่นลาเวนเดอร์ทั้งห้อง
อืม
แล้วเป็นน้ำแร่ด้วยอีฟแล้วผิวดีด้วย และสระผมครั้งเดียวเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย
อืม
บ้านวรฉัตรอาจจะเป็น apartment service เจ้าแรกก็ได้
อืม
ที่น้ำที่คุณอาบเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วมีคอลลาเจน
โอ้โฮ
ฝักบัวฝักบัวนะ
เจ๋งไหม
ค่ะ
นำเข้าจากเกาหลี
อ่าเกาหลีใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันวันนี้เนี่ยกำลังจะบอกนี้ว่า ถ้าเราทำยังไงก็ได้ให้เงินมันไหลเข้าโดยที่อีฟอยู่ที่เดิมทำงานเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปชวนใคร
อืม
ธุรกิจของเราง่าย เพราะเพราะเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เรามี นะครับและอีฟก็ได้ตังค์เพิ่ม แล้ว มีเทรนเนอร์สอนเรื่องความคิดเรื่อง thinking เรื่องกระบวนการแห่งความสำเร็จ เอาไหม
อืม ก็ ต้องคิดดูก่อนอีกอะค่ะ
ยังคิดอีก
จริงๆจริงๆเนี่ยนะครับการการทำตรงนี้เนี่ย ถ้าถ้าจะให้ผมพูดนะคือจะมันคือเฝ้าเนี่ยมันก็เรื่องยากนะ
เพราะเขาเฝ้าเพราะเขาบอกว่าเขาเขาไม่
คือถ้าจ้างผมมาเฝ้าเนี่ยผมคิดแล้ว
เขาไม่อยากให้เงินรั่วไหล
คือคือคือจะจ้างผมเท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่ถ้าจ้างผมมาเฝ้าแบบเนี้ยผมผมคิดแล้วนะแต่ถ้าเรามีอะไรที่ทำโดยโดยเฉพาะ ซี บี พี ตอนนี้เรามีระบบออนไลน์เราสามารถทำธุรกิจบนเน็ตบนอะไรได้นะครับอ่ากับกับกับเพื่อนๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กเราเนี่ยทำได้หมดเลย
ก็เหมือนที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
มันก็จะไม่เบื่อ
ที่ที่คือการ training ออนไลน์
มันก็จะไม่เบื่อ ใช่ฮะมันก็จะไม่เบื่อนะเราเราเราได้เพราะถ้าเกิดว่าในแต่ละห้องนี้เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอยู่แล้วนะฮะในระบบเครือข่ายที่ที่ดีจริงๆมันต้องมีสินค้าซื้อซ้ำนะครับสินค้าที่ทุกคนสามารถที่จะใช้ทั้งประจำวันทั้งแบบสินค้าที่ใช้ต่อเนื่องสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพพวกนี้ซึ่ง ซี บี พี เองเนี่ยเขาคุยเรื่องบริษัทเลยก็คือมันมีครบมันมีครบและก็เป็นบริษัทที่จะพูดว่ามั่นคงก็ก็มั่นคงเต็มที่เพราะอายุ ยี่สิบ กว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบ กว่าปี
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่รู้จัก
เอ่อ เอ่อครับก็ยังหมายถึงว่ามันก็ต้องรอคนที่ทำตลาดที่มีฝีมือหมายถึงว่านักการตลาดนะถ้าจะพูดถึง ยี่สิบ ปีมานี่กับ ยี่สิบ ปีข้างหน้ามันไม่เหมือนกันนะ นะอันนี้จังหวะพุ่งละจังหวะพุ่งละนะครับนะ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
วันนี้ คิดดูก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับไม่อยาก ทรมานแล้วก็บังคับความคิดทีนี้อย่างนี้ผมกำลังจะมองในมุมมองของการทำงาน ส่วนหนึ่งที่ที่น้องอีฟผมว่ามันมันยังมีแผลแล้วก็มีความรู้สึกก็คือแบบว่า
ทุกวันนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก็มีคนมาชวนตลอด
โดน แน่นอนไม่ใช่พี่คนแรก
ลูกค้ามาชวนตลอด <chuckles> ทำมาชวนประมาณห้าบริษัทได้แล้วเอาซีดีมาดู
อืม อืม
อีบอกว่าไม่มีที่ใส่ซีดี ซีดีเสีย
อืม นั่นคือ
เขาเอาตัวอันนั้นมาเสียบอะค่ะ
มันคือ
แฮร์รี่ได
อย่างนี้อีฟ
ค่ะ
อีฟ
อ่า
เขาเอาที่ใส่ซีดีที่เสียบกับคอมมาให้ <chuckles>
อีฟต้อง อีฟอีฟต้องเข้าใจว่า
อ่า
อย่างนี้ ในการที่จะปฏิเสธอะไรสักอย่าง มันก็จะพอเราเรียนกันมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแท้กับปัญหาเทียม
อืม
คือถ้าบอยบอกว่าไม่มีที่ใส่ซีดีมันคือปัญหาเทียม
ไม่ แต่มันเป็นจริง ๆ นะคะเพราะตอนนั้นคอมพังหมดเลย
ถ้าเข้าใจไง เอา นี่นี่ผมเอาที่เครื่อง ดี วี ดี ผมยกโปรเจคเตอร์มาให้คุณดู คุณจะตอบว่าไงอีก
ค่ะ ก็
ไม่มีเวลาดู
ก็ตอบไม่มีเวลาดู
เห็นไหมมันก็จะเป็นปัญหาเทียมเรื่อยๆทีนี้ทีนี้พอ
ตอบได้เลย
พี่ทำมาพี่จะเจอปัญหาเงี้ยทีนี้วันนี้เนี่ยอยากกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้อิฟตัดสินใจ มันมันโอเควันนี้เรายังไม่ได้คุยรายละเอียดกันเยอะแยะเนี่ยแหละแต่กำลังจะบอกว่าในกระบวนการทางความคิด ทุกอย่างทำเหมือนเดิม concept พี่พี่ไม่ได้ไปเปลี่ยนชีวิตอีฟ
ค่ะ
อีฟอยู่เหมือนเดิมอีฟใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแค่มีรายได้เพิ่มอย่างที่บอก income เพิ่มห้าบาท income เพิ่มสิบบาท income เพิ่มร้อยบาท มันเป็นกำไร แค่นั้นเองวันวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่เฮ้ยมาชวนให้ทำชวนให้สมัครกำลังจะบอกว่า
อืม ค่ะ
ในการทำที่ที่ที่ทำขายตรงที่เห็นปัญหา ก็คือเรานี่แหละ ไม่เข้าใจมัน วันนี้ทำไมอีฟเข้าใจบ้านวรชัด ทุกขั้นตอนตั้งแต่เก็บที่นอนตั้งแต่แขกเข้าเช็คอินจนถึงจ่ายตังค์เก็บที่นอนถูกไหม
อืม ค่ะ
เพราะลงมือทำเอง
ใช่
เออเพราะเพราะวันหนึ่งเนี่ยวันนี้ทำไมผมผมเข้าใจขายตรงเพราะผมทำมาทุกขั้นตอนตั้งแต่เป็นสมาชิกจนมาทั้งเปิดบริษัทเป็นผู้บริหารทุกอย่างวันนี้พอเราเข้าใจมันพอเราเข้าใจมันเราก็จะเดินเดินในเส้นทางที่มันไม่ผิดพลาด วันวันนี้ไม่ใช่ว่าผม จะทำเทปเพื่อมาหักคอน้องอีฟหรอก
อืมค่ะ
นะครับแต่เพียงแค่เราจะบอกว่า บางคนเนี่ยเวลา recruit คน เอาผลประโยชน์รายได้มาล่อผมบอก ผมตอบชัดเจน income ห้าบาทมันเป็น profit มันเป็นกำไรเนี่ยเอาไหม
เอา <chuckles>
แค่นั้นเอง วันนี้ผมผมให้น้องอีฟทำงานเหมือนเดิมก็ได้และมีรายได้กำไรเดือนละห้าบาททุกเดือนจาก ซี บี พี World ผมว่าเขาก็เอา
จริงๆคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ทำอย่างเดียวหรอก นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ
มันต้องเอื้อกัน
ก็ก็เหมือนลดความเสี่ยงนะฮะ หลายๆอย่างประมาณนั้นแหละฮะนะ เขาก็ทำหลายกิจการนะอย่างบริษัทใหญ่ๆที่เรา